ถ้าเราอยากที่จะเก็บรักษากระทะเทฟลอนให้อยู่กับเราไปได้นานๆเนี่ยจะมีวิธีไหนกันบ้างนะ แต่ก่อนอื่นเลยเราไปตามหากระทะเทฟลอนกันเลยดีกว่าครับกับที่โลตัสผมตามมาจากกรุ๊ปรีวิวโลตัสกันครับผมเขาบอกว่าที่โลตัสเนี่ยมีแต่ของดีๆราคาดีแล้วก็ลดเยอะมากๆแบบนี้เนี่ยจะพลาดได้ไงไปตามหากันแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีวิธีการรักษากระทะเทฟลอนให้อยู่กับเราไปได้นานๆไปดูวิธีกันอย่างแรกเลยก็คือตัวตะหลิวนะฮะแนะนำว่าให้ใช้เป็นตะหลิวไม้แบบนี้หรือว่าจะเป็นตะหลิวซิลิโคนก็ได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ขูดกับตัวกระทะครับวิธีที่ 2 หลังจากที่เราใช้กระทะเสร็จแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ทิ้งให้เย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปแช่น้ำทันทีเพราะว่าจะทำให้ตัวผิวเคลือบกระทะเนี่ยหลุดลอกได้ง่ายอย่างที่3นะครับขั้นตอนการล้างเนี่ยให้ใช้น้ำยาล้างจานล้างได้เลยนะครับผมว่าตอนล้างเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นฟองน้ำในการล้างเท่านั้นนะครับอย่าใช้ฝอยขัดหม้อเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้ผิวเคลือบเนี่ยหลุดลอกได้ง่ายอันนี้เนี่ยอันตรายมากถ้าไม่อยากให้กระทะเทฟลอนคู่ใจของเราพังไวนะครับก็ลองเอาวิธีเหล่านี้ไปทำตามดูกันได้เลยครับรับรองกระทะอยู่กับเราได้นานขึ้นแน่นอนส่วนถ้าใครนะครับที่ยังไม่มีกระทะดีๆคู่ใจก็ลองมาดูกันได้เลยนะครับที่โลตัสเรามีกระทะให้เลือกหลากหลายแบบมากเลยที่สำคัญราคาดีสุดๆถ้าไม่อยากพลาดโปรเด็ดของโดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกลุ่มรีวิวโลตัสกันไว้ด้วยนะครับ